ให้รับมือ ระหว่างเรากับลูกค้า คุยกับลูกค้า สภาวะที่สำคัญ อะไรก็น่าคุยอะไรก็น่าต่อรองนะครับเพราะฉะนั้น ลูกค้า มีความมั่นใจว่าเราจะไม่เกิดการผิดพลาดเรายังโอเคอยู่ ตรงนี้นะครับ เป็นสภาวะที่เรา ยึดโยง รับมือได้ดีที่สุด นะครับ มาดูการจัดการยุคใหม่ นะ ไอ้คำว่ายุคใหม่ที่ผมพูดเนี่ยมันก็คือการจัดการในภาวะปัจจุบันเนี่ย นะครับ เราคุยถึงความยั่งยืนธุรกิจ นะครับ ถ้าจัดการในภาวะปัจจุบันไม่ปกติ ไม่มีทางที่จัดการภาวะวิกฤตได้ปกติ เมื่อจัดการภาวะวิกฤตไม่ปกติเนี่ยคุณไม่มีทางที่จะจัดการความยั่งยืนได้ นะครับ เวลาเราคุยถึงความยั่งยืนเนี่ย ก็คืออยู่ต่อเดินต่อรวยต่อ พัฒนาต่อมีกำไรต่อ ไม่หยุด อันนี้ความยั่งยืนยั่งยืนคืออยู่ครบ นะครับมัน ถ้ามันแข่งขันไม่ได้ คำถามขนาดใหญ่คือจะเอาอะไรไม่ยั่งยืนเพราะความยั่งยืนมันยึดโยงกับสภาพแวดล้อมในการแข่งขัน ธุรกิจถ้ามองภาพของบริการเนี่ยสิ่งที่ทรัพยากรที่สำคัญที่สุด คือคนครับ คนเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด เพราะการสร้างความสามารถในการแข่งขันเนี่ย มีทั้งเงินทุน ศักยภาพผู้นำ การทำงานเป็นทีม การสร้างระบบคุณภาพ ของผลิตภัณฑ์ และบริการ เทคโนโลยีองค์ความรู้ ทุกส่วนที่ผมพูดมาทั้งหมดเกี่ยวกับคนหมดเลย เพราะฉะนั้น การรับมือ กับธุรกิจในภาวะการแข่งขันที่มันโดนบี้โดนเบียด นะครับ วิธีรับมือคือจัดการกระบวนการจัดการ กับคนของเรา การรับมือของ ระบบ ก็คือเอาคนไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบ นะครับอันนี้เข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นเราคุยกันนะครับว่าเราจะพัฒนาองค์กรให้ เป็นองค์กรที่ได้เปรียบทุกคนอยากได้เปรียบ นะครับ ทุกคนอยากได้เปรียบทางธุรกิจ แต่การได้เปรียบทางธุรกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสามารถ ทางธุรกิจที่มันยึดโยงทั้งกลยุทธ์ ยึดโยงทั้งการแข่งขันยึดโยงทั้งนวัตกรรมนู่นนั่นนี่ แสดงว่าอะไรครับ มันเกี่ยวกับคน เกี่ยวกับความสามารถของความคิด เราไม่ได้สู้กันที่เงินมากเงินน้อยนะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าธุรกิจที่สู้กันเนี่ย สู้กันที่ความสามารถของความคิด คิดได้น้อยก็งงนาน เมื่อความสามารถทางความคิดมันคิดได้ มันก็เปลี่ยนแปลงระบบไปจัดการระบบ กำหนดทิศทางของกลยุทธ์ กลยุทธ์คืออะไรครับ ลากเส้นทิศทางกระบวนการนำไปสู่เป้าหมาย ไปสู่ชัยชนะ มีวิธีการที่เหมาะสม ถูกกว่าเร็วกว่า แหลมคมกว่า จัดการองค์ความรู้ ธุรกิจมันต้องเดินด้วยองค์ความรู้ รู้น้อยก็ไม่ได้นะครับ จัดการเรื่องการสร้างแบรนด์ แบรนด์มันคือความมั่นใจ แบรนด์คือ promise คือคำมั่นสัญญา มีการสร้างเครือข่ายที่มีศักยภาพ นะครับ มีการทำงาน ด้วยทีมที่มีศักยภาพ นะครับ ทำงานด้วยความรวดเร็ว นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นเรื่องคนล้วนๆ องค์กรจะอยู่รอดรุ่งเรืองได้นะครับ จะต้องพัฒนาคุณค่า นะครับ สร้างคุณค่าให้ลูกค้า ให้ลูกค้า โอเค ลูกค้าชอบ คุณค่าเกิดที่ลูกค้า มิเตอร์เราขึ้น รายได้เราขึ้น นะครับ สร้างผลงาน ที่มีทั้งคุณภาพ ประสิทธิภาพ และก็ต้นทุนที่ประหยัด สู้กันที่ต้นทุน นะครับ สู้กันที่ถูก สู้กันที่ประสิทธิภาพ สู้กันที่คุณค่านะครับ ความได้เปรียบของการแข่งขันเนี่ยภาษาชาวบ้านเนี่ยอธิบายว่าดีกว่า เร็วกว่า ถูกกว่า เท่กว่า นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ต้องให้การพิจารณา นะครับ ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันไปจับที่ การบริหารจัดการ นะครับ เปลี่ยนวิธีคิดในการบริหารจัดการที่เรียกว่า change management เนี่ยคืออะไรครับ เปลี่ยนในสิ่งที่มันเปลี่ยนได้ นะครับ เข้าใจมิติของความเสี่ยง ความเสี่ยงไม่มีรูป ไม่มีรส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ชิมก็ไม่ได้ แล้วรู้ได้ไงว่ามันมี การที่เราจะรู้ว่าความเสี่ยงมันมี มันจำเป็นต้องเข้าใจเงื่อนไข เงื่อนไขเกิดจากอะไร เงื่อนไขก็เกิดจากกระบวนการจากกิจกรรม จาก process จาก input process output ทำเงื่อนไขทำกระบวนการให้คงเส้นคงวาทำซ้ำได้ ถ่ายทอดได้ อันนี้คือมาตรฐาน มันมาตรฐานมันเป็นระบบเป็นแกน มันจะลดความเสี่ยง มันการบริหารจัดการความเสี่ยงคืออะไรครับ จัดการกับสิ่งที่คาดเดาได้ยาก แต่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ มันมีอยู่จริง นะครับ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็เรียกว่า crisis เป็นวิกฤตการณ์ Crisis Management การจัดการสภาวะวิกฤต ก็คือการจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ยอมรับมันเข้าใจมัน แล้วมาเข้าใจแล้วดูต่อว่าอะไรบ้างที่ต้องทำต่อ อะไรบ้างที่ต้องจัดการต่ออะไรบ้างที่ไม่ต้องทำจัดลำดับความสำคัญความจำเป็นและความเร่งด่วน อธิบายภาวะแบบนี้ว่าเหมือนไฟไหม้บ้านเนี่ยอย่ามามัวนั่งทาเล็บทำไม่ได้ต้องทำเร็วจัดการเร็วตั้งสติให้เร็วจัดการเชิง process ตอบสนองเชิงกระบวนการเป็นเรื่องของการตระเตรียมการเป็นความเข้าใจ ถ้าไม่เตรียมการเชิงกระบวนการล่วงหน้าถ้าอย่างนั้นต้องทำอย่างไรถ้าอย่างนี้ต้องทำอย่างไรอันนี้คือการเตรียมการไม่งั้นจะจัดการไม่ได้ เมื่อจัดการได้ วางระบบการจัดการที่ดีในการรับมือเนี่ย มันเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงสถานะปัจจุบัน ไปสู่สถานะในอนาคต ที่มีกระบวนการในการจัดการ ให้เรียบร้อยและเข้าใจเงื่อนไขเชิงความเสี่ยงว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นมันเป็นปัญหาจะแก้มันอย่างไรเตรียมพร้อมรับมือเตรียมพร้อมระบบเตรียมพร้อมคนเตรียมวิธีปฏิบัติเตรียมวิธีรับมืออันนี้แหละครับคือการรับมือของการจัดการในภาวะวิกฤต ที่มีคน ที่มี คุณภาพ มีระบบ แล้วก็มองภาพของเชิงกลยุทธ์ ในการรับมือ นะครับ คนทั้งนั้นครับที่คุยมาทั้งหมดมีแต่คนทั้งนั้น โลกนี้ถ้าไม่มีคนเนี่ย ธุรกิจถ้าไม่มีคนอยู่เลยเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคนจะคอนเน็กเชื่อมโยงกับคนในจังหวะที่เหมาะสม สภาวะที่แย่ที่สุดที่เลวร้ายที่สุด ไม่มีเงินแต่มีคนที่มีศักยภาพ ไม่มีลูกค้า ลูกค้าหายหมดแต่มีทีมที่ดีมีสปิริตที่ดี มันเป็นต้นทุนที่ดีที่จะเดินต่อ นะครับเพราะฉะนั้น ให้ความสำคัญที่คน ยังไงก็ไม่ผิดทางเพราะคนเท่านั้นนะครับที่จะแก้ปัญหาได้ คนเท่านั้นที่จะเกิดการพัฒนาได้ คนเท่านั้นที่จะสามารถเข้าใจความต้องการของลูกค้าได้ เราอาจจะใช้ AI มาจัดการความต้องการของลูกค้านั่นหมายความว่า AI มันเป็นเรื่องของมนุษย์สร้างขึ้นจัดการกับข้อมูลขนาดใหญ่แล้วก็นำเครื่องมือ ชุดคอมพิวเตอร์มาจัดการความคาดหวัง แต่นั่นเป็นเครื่องมือของคน ยังไม่ได้เข้าใจความต้องการที่แท้จริง ขาดอัธยาศัย เพราะฉะนั้น คนเท่านั้นแหละครับที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานได้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาแก้ รับมือกับสภาวะวิกฤตเนี่ยอย่าไปรับมือที่ไหนรับมือใน ใจคน ใจคนของพนักงาน ใจคนของอีกคนหนึ่งที่สำคัญคือลูกค้า อยู่กับลูกค้า ทำงานกับลูกค้า ร่วมมือกับลูกค้า ร่วมมือในการแก้ปัญหาลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าร่วมมือในการแก้ปัญหาเรา นะครับ ทีนี้เรามาถึงยุคที่ ซับซ้อนยิ่งกว่าก็คือเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของประสบการณ์ลูกค้าเทคโนโลยีมันจะจิ้มตรงไหนจะเสียบตรงไหนกับประสบการณ์ของลูกค้าเป็นความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นพลวัต นะครับเพราะนั้นความท้าทายคืออะไรครับเอาเทคโนโลยี มาเสริมบริการมาส่งมอบบริการ ที่เชื่อมโยงกับ ใจของลูกค้าความรู้สึกของลูกค้าอารมณ์ของลูกค้าแสดงว่าอะไรครับอันนี้คือแนวทาง ของการพัฒนาธุรกิจในยุคถัดไป นะครับอะไรที่ใช้คน แล้วมีประโยชน์กับคน เขาใช้คน อะไรที่เป็นเทคโนโลยีแล้วใช้ประโยชน์กับลูกค้าในเชิงความสะดวกก็ใช้เทคโนโลยี นะครับเพราะฉะนั้น ทุกงานที่มีลักษณะเป็นกระบวนการเนี่ย เป็นงานที่ใช้เทคโนโลยีได้ หลายอาชีพจะตกงานจากอาชีพที่จะถูกทดแทนด้วยกระบวนการด้วยเทคโนโลยีด้วยดิจิทัลด้วยแพลตฟอร์ม อันนั้นเราพูดถึงการเอา AI มาจัดการเอาดิจิทัลมาจัดการ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ งานทุกอย่างที่มีลักษณะเป็นกระบวนการเนี่ยมันเป็นงานที่สามารถเอา AI มาทำงานแทนได้มาจัดการได้ อะไรที่มนุษย์ยากที่สุดกับมนุษย์คืองานที่มันซับซ้อนในความสามารถสติปัญญามนุษย์ความจำมนุษย์เนี่ยเป็นงานที่ง่ายมากสำหรับ AI ส่วนงานที่ AI ทำไม่ได้ยากมาก เป็นงานที่มนุษย์ทำง่ายมาก ก็คือการแสดงอัธยาศัยไมตรี แสดงการเห็นอกเห็นใจระหว่างเรากับลูกค้าตรงนี้ ต้องสงวนไว้ให้มนุษย์ทำ อย่าเอา AI มาทำ มันจะกลายเป็นการออกแบบระบบที่ดัดจริต ผมเจอบริการที่ดัดจริตเยอะท่านก็เจอผมยกตัวอย่างง่ายๆมนุษย์จะคาดหวังว่าการรับโทรศัพท์ที่ดังขึ้นเนี่ย เป็นการรับโทรศัพท์ที่มนุษย์โทรคุยกับมนุษย์เราไม่เคยเข้าใจและไม่เคยยอมรับได้ว่าจะมีสัญญาณอัตโนมัติโทรมามนุษย์ให้มนุษย์รับสายและให้มนุษย์ ฟังเสียงเทปอัตโนมัติเนี่ยผมเข้าใจว่าไอ้ตรงนี้นะครับผมยกตัวอย่าง การใช้เทคโนโลยีที่ ไม่สมประกอบ นะครับเพราะฉะนั้น วิธีคิดแบบนี้เป็นวิธีคิดที่ เราจำเป็นต้องออกแบบกระบวนการของธุรกิจให้เหมาะสม กับสิ่งที่ ลูกค้าคาดหวัง เพราะฉะนั้น เมื่อลูกค้าเนี่ยมีความคิด ความต้องการที่เปลี่ยนไปนะครับผมอธิบายว่าโมเดลธุรกิจโมเดลบริการจำเป็นต้องปรับตาม เป็นความไม่ง่ายเลยนะครับที่จะติดตามความคาดหวังของลูกค้า ไปตลอด มันต้องมีอะไรทั้งหลายเพราะการออกแบบระบบ ที่ทำให้ Self Research ระบบที่มันเก็บข้อมูลที่มัน ทำระบบให้วิจัยความต้องการความคาดหวังลูกค้าได้อันนั้นเป็นความสะดวก แล้วเติมอัธยาศัยลงไป นะครับ เพราะฉะนั้น ในภาพถึงตรงนี้นะครับมันจะเป็นวิกฤตหรือเป็นโอกาสเนี่ย มันอยู่ที่ว่าการจัดการธุรกิจ ที่มีคนเป็นองค์ประกอบ วิกฤตหรือโอกาสมันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงได้ไหมจะปรับปรุงได้ไหมเข้าใจได้ไหม ความไม่เข้าใจเป็นคำใหญ่ใหญ่พอๆกับความที่ใช้คำว่าเข้าใจใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้นะครับเราจำเป็นต้องสร้างระบบ ให้ระบบมันรู้สึกรู้สาให้ระบบมันมีความเป็นพลวัตให้ระบบมันมีชีวิตชีวา ไม่ว่าระบบตรงนั้นเน่ยเป็นระบบที่ เป็นกระบวนการผลิต หรือกระบวนการบริการมันมีระบบมันมีรอยต่อ ระหว่างธุรกิจ รอยต่อระหว่างเรากับความรู้สึกของลูกค้าตรงนี้แหละครับเป็นการ interface จุด interface ระหว่างเรากับลูกค้าที่มีอารมณ์ความรู้สึกเป็นองค์ประกอบจุดนี้ผมใช้คำว่าจุดตายจุดสลบจุดเจ๊งจุดเจริญเป็นจุดที่นี่ ในสภาวะวิกฤตเนี่ยนะครับ ธุรกิจจะ จำเป็นต้องตอบสนอง ในภาวะที่เหมาะสม นะครับ อย่างที่เราเรียนมาตอนต้นนะครับความท้าทายจริงๆของธุรกิจ ที่จะนำไปสู่กลยุทธ์การรับมือเนี่ยกลยุทธ์การรับมือเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสภาวะชั่วคราว ถ้าพูดในครบคือรับมือเพื่อเดินต่อ จริงๆกลยุทธ์การโต กลยุทธ์เชิงรับเนี่ยมันไม่มีฮะ มันมีกลยุทธ์เชิงรุกอย่างเดียวถ้าเราตั้งกลยุทธ์เชิงรับเนี่ย เพื่อนเคลื่อนตัวไปหมดเราก็ อยู่กับที่ เพราะฉะนั้นในภาวะ ที่มันไม่ปกติทางธุรกิจเนี่ยสิ่งที่จำเป็นต้องมองภาพ ก็คือความท้าทาย